สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ในหัวข้อแบบ Random นะคะ ในเรื่องของความรักกันบ้างเนอะมาดูความรักคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ความรักคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรื่องใดสิ่งใดนะคะ ที่พี่ไพ่อยากบอกอยากเล่าให้กับคนโสดนะคะ ให้พี่ไพ่ช่วยบอกออกมานะคะ คลิปแบบนี้จะเป็น timeless เนาะเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ นับไปอีก หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ มาดูกันว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จัดคลิปความรักคนโสดนะคะ เพราะว่าเราเห็นคนที่เข้ามาอ่านไพ่ทำนายดวงกับเราส่วนใหญ่ก็จะ มีปัญหาในเรื่องของความรัก อยากรู้ในเรื่องของความรักกันซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้เราก็เลย มาดูเรื่องความรักให้นะคะ คนโสดดูซิมีเกณฑ์กำลังจะได้พบคู่กันไหมคะ ในช่วงนี้นะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ คนโสดมีเกณฑ์พบคู่ไหม หรือมีเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนโสดบ้างนะคะ มาดูกันเนาะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ มาดูใบแรกกัน โห The Tower คนโสดเป็นอะไรเอ่ยกำลังจะมีเหตุการณ์ที่มันปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว The Tower เนอะมันเหมือนแบบ สิ่งที่คุณคิดมันกำลังจะล้มทลายลงมานะคะ หรืออาจจะเกิดเหตุการณ์แบบโป๊ะแตก เราได้ไปล่วงรู้ความลับ หรือเราปกปิดความลับอะไรกับใครไว้เนี่ย ระวังโป๊ะแตกเนาะและแต่ The Tower มันจะเป็นลักษณะของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ช่วงนี้ใครเดินทาง ใครเดินเหินอะไรแบบนี้ก็ระวังสะดุดหกล้มอุบัติเหตุนะคะ ระวังระมัดระวังตัวกันนะคะ หรือมีใครบางคนอาจจะได้เจอเจอกับเรื่องราวที่แบบ ไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ความรักคนโสด เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืมออกมาสองใบเอาสองใบเลย ว้าวโหอะไรกันเนี่ย จริงๆมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ มันน่าจะเป็นอย่างนี้ มันน่าจะ คน คนโสด คุณเคยผิดหวัง คุณเคยอกหัก คุณเคยเจ็บช้ำในเรื่องของความรักอ่ะ คุณอาจบางคนนะ อาจจะเจอกับรักสามเศร้าเราสามคน อาจจะเจอกับเรื่องโป๊ะแตกอย่างที่เราบอก มันเป็นอะไรที่แบบอยู่ดีๆมันก็พังคลืนลงมา ไม่เป็นท่า มันก็แบบมีเรื่องให้ต้องผิดหวังช้ำใจแบบรวดเร็วทันใจแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัวเลย อยู่ดีก็จับได้ว่าเนี่ย คนข้างตัวข้างกายเรามีคนอื่นเนาะ หรือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรถูกหักหลัง ถูกให้ร้ายป้ายสีนะคะ มีวิบากกรรมในเรื่องของความรักเนาะ ก่อนหน้านี้นะ แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนทุกอย่างที่เราเจอเจอมาเนี่ย มันเป็นมรสุมชีวิต มันเป็นอุปสรรค มันเป็นขวากหนามเนาะ The Death The Death ใบนี้มันจะเป็น The Death and the Rebirth เนาะคือทุกอย่างที่เราเจอเจอมา มันกำลังจะจบแล้ว มันจบเนี่ยมันจบแล้ว <laughs> มันจบไปแล้ว ความรัก ความหลัง ความอกหัก ความเศร้า บางคนถูกอกหัก อกหัก บางคนช้ำรักเนี่ย ทุกอย่างตรงเนี้ยมันจบแล้ว และตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ กำลังจะเกิดก้าวใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยในเรื่องของความรัก ความผิดหวังนะคะ ให้ทุกอย่างมันจบ ให้มันจบไปนะคะ แล้วเรามาเริ่มต้นใหม่กันดูซิเนี่ยมันเป็นลักษณะของการ rebirth เกิดใหม่นะคะ เกิดใหม่ใช้ เนี่ยมันเป็นเหมือน หนอนที่มันอยู่ในในดักแด้เนาะ มันถึงเวลาเพาะตัว ดักแด้ตรงนี้มันอาจจะหมายถึงอุปสรรคปัญหาขวากหนามในเรื่องของความรัก รักสามเศร้าเราสามคน บางคนอาจจะเจอเจอมา บางคนอาจจะผิดหวังแบบไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้มันเหมือน โอกาสใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราแล้ว เราเกิดใหม่มาเป็นผีเสื้อที่สดสวยงดงามนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ต่อจากนี้ความรัก ของคุณคนโสด คุณจะเจอเจอกับเรื่องใดบ้างนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งโสดเลย หรือบางคนอาจจะโสดมาสักพักแล้วนะคะ บางคนอาจจะโสดมานานแล้วก็ได้นะคะ มาถึงตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณกำลังจะได้เกิดใหม่กำลังจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ มาดูกันต่อนะ อืม balance ใบนี้มันหมายถึง The Temperance เนาะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ เห็นไหม มันเป็นลักษณะของการ balance balance ชีวิต ทำชีวิตของตนเองให้เกิดสมดุลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ยืนหยัดให้อยู่ได้ด้วยตนเอง บางคนอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ย้ายบ้าน ย้ายย้ายที่ทำงาน ย้ายที่อยู่อาศัยออกมาจากที่เดิม เปลี่ยนแปลงชีวิตไปเลยนะคะ บางคนอาจจะย้ายถิ่นฐานไปเลยก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันไม่หยุดไม่นิ่งนะคะ คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ มันกำลังจะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สิน มรดกที่ดินเงินทองเข้ามาหาคุณนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ที่มาจากเงินนะคะ แก้วแหวนเงินทองที่คุณคิดเอาไว้นะคะ คุณกำลังจะได้รับ คุณอาจสิบเหรียญมันอาจจะเป็นลักษณะของเงินมรดกที่ดิน เงินมรดกจากบรรพบุรุษจากครอบครัวก็ได้ คุณมีครอบครัวใหญ่ มีครอบครัวที่คอย support หนุนหลังสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ อะไรกระโดดออกมา ห้าถ้วยนะคะ บางคนก็ยัง หวนคิดถึงความรักครั้งเก่า คิดถึงถ้วยที่มันล้มไปแล้ว อดีต นะคะ บางคนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรว้าเหวบางคนเหงา บางคนเศร้าก็กลับไปคิดถึงเรื่องอดีตที่มัน ที่มันหวานชื่นแต่มันจบไปแล้วนะคะ มันจบไปแล้วนะคะ เขาอยากให้คุณมองไปที่อนาคตมองไปที่ข้างหน้าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสองถ้วยที่ตั้งอยู่นะคะ ให้คุณลองเปิดใจให้กับตนเองนะคะ เนี่ยเขาบอกให้คุณเกิดเกิดใหม่ได้แล้ว ให้คุณเติบโตได้แล้ว สิ่งที่ผ่านไปมันเป็นเหมือนอะไรที่ผ่านเข้ามาให้เราได้เรียนรู้นะคะ แล้วคุณก็จะต้องพัฒนาตนเองนะคะ ที่สำคัญนะเงินรออยู่ เงินการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำมาซึ่งการเงินที่ ระดับเศรษฐีเลยนะสิบเหรียญนะคะ ดูกันต่อนะคะ ความรักของคุณคนโสด เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนโสดอีกคะพี่ป้าช่วยบอกทีนะ อุ้ยอะไรกระโดดออกมา อืม Guardian of Swords เป็นลักษณะของราชินีถือดาบนะคะ ราชินีถือดาบหมายถึงคนที่แยกกันอยู่กับสามี หย่า ห่าง เป็นม่ายก็ได้ คือการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ การจบของคุณในครั้งนี้ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรแล้วทำจริง เดินไปข้างหน้านะ ถึงปัญหา ดาบมันหมายถึงปัญหาและอุปสรรคเนาะ มันยาก มันเหนื่อย มันหนัก แต่คุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ มาจากความเข้มแข็งของตัวคุณเองอ่ะ เป็นลักษณะของคนที่ยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ไม่พึ่งใครนะ คุณเป็นคนที่พึ่งพาตนเองนะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของคนที่รับ <coughs> ทำงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการทหารตำรวจแบบนี้ก็ได้นะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ เสียงแห้ง มาดูกันต่อนะคะ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนโสดนะคะ มันเหมือนว่าคุณเคยผ่านอุปสรรคปัญหามาจนจนจนตอนนี้คุณมีความเข้มแข็งแล้วอ่ะ คุณมีความเข้มแข็ง คุณมีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นนะคะ ที่จะแบบเนี่ยทำมาหากินเนาะ เขาเรียกว่าอะไร มันมีบางอารมณ์ที่ยัง <coughs> เหมือนเหมือนคนแบบนั่งอยู่เงียบๆเหงาๆก็กลับไปคิดถึงอ่ะ แต่คุณไม่หวนกลับไปแล้วนะ คุณมองไปข้างหน้าแล้วคุณเดินออกมาแล้ว แล้วคุณไม่กลับไปแล้ว และตอนนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมันก็คือเรื่องของการเงินนะคะ บางคนอาจจะไปเจอเจอกับเขาเรียกว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันทางการเงิน บางคนอาจจะกู้เงินเพื่อไปลงทุนหรือทำกิจการการค้า หรือเขาเรียกว่า เติบโต เติบโตขึ้น เก็บเงินได้มากขึ้น ทำมาหากินได้เงินเพิ่มพูนขึ้นนะคะ มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองเนาะ อืม เป็นลักษณะของอัศวินถือเหรียญนะคะ เงินที่กำลังจะ เดินมาหาคุณด้วยความมั่นคง ด้วยความรอบคอบนะคะ หรือถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้ ได้เปลี่ยนแปลงได้เดินทาง บางคนอาจจะพบรักจากการเดินทาง พบรักจากจากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ และคนที่คุณกำลังจะได้เจอเจอเขาจะเหมือนคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน การเงินการลงทุน การเงินการธนาคารแบบนี้นะคะ หรือคุณกำลังจะคิดคิดวางแผนทำธุรกิจในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการทำให้เงินมันมันทำงานด้วยตัวของมันเองอ่ะคือคุณอาจจะเอาเงินไปลงทุนทำให้ไม่ต้องใช้แรงงานในการทำงานตลอดเวลา แต่เงินมันก็สามารถผลิดอกออกผลด้วยตัวของมันเองได้นะคะ เหมือนคุณกำลังวางแผนชีวิตอยู่ในช่วงนี้นะคะ มาเดี๋ยวขออีกสองใบนะคะ คุณคนโสดในเรื่องของความรักนะคะกำลังจะมีสิ่งใดเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ อืม งานคุณจะสำเร็จนะคะ อัศวินถือคทานะคะ เป็นเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงาน คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนที่ เป็นต่างชาติก็ได้ ต่างประเทศก็ได้ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศก็ได้ เป็นนักลงทุนก็ได้ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน เป็นคนที่ friendly น่ารัก นิสัยดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย บริหารงานเก่ง เป็นคนที่มีความสำเร็จแล้วในเรื่องของงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอเจอจากการเดินทางนะคะ บางคนเดินทางไปทำงานก็มีโอกาสที่จะได้พบรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองเปิดโอกาสให้ตนเองดูนะ แต่ที่แน่ๆคืองานที่คุณกำลังลงมือทำ งานที่คุณกำลังจะลงทุนทำเนี่ย มันจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ และและสิ่งที่ได้มาก็คือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ขออีกใบหนึ่งคนความรักคุณคนโสดนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ อืม สาม หนึ่งไม้ขอโทษหนึ่งไม้นะคะหนึ่งไม้มันเป็นลักษณะของโอกาสโอกาสใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องงานนะคะบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางเปลี่ยนงานนะคะได้ที่ได้งานใหม่สถานที่ใหม่ นะคะได้เกิดการลงทุนใหม่ๆนะคะได้เปิดโอกาสให้กับตนเองในเรื่องใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเข้ามานะคะขอให้คุณสมหวังสำเร็จนะคะทั้งเรื่องงานและเรื่องในความสุขของชีวิตทั้งเรื่องของการเงินนะคะงานชิ้นนี้มันจะสร้างผลงานสร้างเงินให้กับคุณนะคะลองเปิดโอกาสให้ตนเองบางคนอาจจะคิดนวัตกรรมใหม่หรือบางคนอาจจะไปรับงานทำโปรเจกต์มีโปรเจกต์ใหม่ๆหรือบริษัท มีโปรเจกต์ใหม่ให้คุณไปรับผิดชอบมันอาจจะต้องเดินทางไปทำงานก็ได้นะคะแต่งานคุณจะสำเร็จนะคะ เขาเรียกว่า เป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักมันก็อาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของความรักนะคะ เขาเรียกว่า เมื่อคุณจบจากปัญหาเดิมจบจบจากสิ่งเดิมเรื่องเดิมที่มันทุกข์ใจที่มันปวดใจนะคะบางคนอย่างที่เราบอกเนอะอาจจะเจอเจอกับรักสามเศร้าเราสามคนบางคนอาจจะอกหักมาต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะได้ก้าวเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะสิ่งดีๆรออยู่ความสำเร็จรออยู่นะคะ เงินมากมายสิ่งสำคัญในชีวิตของคนเราบางทีมันก็อาจจะเดินได้ด้วยเงินเนาะถ้าเราแบบลงมือทำงานเปิดโอกาสให้ตนเองในเรื่องของการไขว่คว้าโอกาสในเรื่องของงานเรื่องของเงินนะความสุขมันก็จะเข้ามาด้วยนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เนอะเราขอให้คุณสุขสมหวังสำเร็จนะคะมีโอกาสดีๆก็คว้าเอาไว้นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่า คุณเป็นคนที่เข้มแข็งอ่ะเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเราเราเชื่อว่าคุณจะสามารถฝ่าฟันทุกอย่างไปได้นะคะผ่านพ้นมันไปได้และมองที่โอกาสดีๆมองที่ความสำเร็จข้างหน้านะคะ วันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะแล้วก็ ขอบคุณที่ เข้ามาคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะใครที่เข้ามารับชมใหม่รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ